นาโชที่ใช้ของแค่ 2 อย่างในเซเว่นเพื่อนๆ อย่างแรกเลยมันฝรั่งทอดกรอบครับ เอาเป็นแผ่นหยักนะรสเผ็ดด้วยใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ และก็นี่สำคัญมากๆ เอ้กคอร์นสลัดหลักๆ มีแค่นี้เลยเพื่อนๆเขาก็จะมีเสริมๆก็จะเป็นมะนาวกับซอสพริกนะ เพื่อนๆ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แกะเอ้กคอร์นสลัดก่อนเลยครับ แล้วก็จะใส่ไปทั้งถ้วยนะเพื่อนๆ อุ้ยน่ากินนะเพื่อนๆดูดิชิมหน่อยละกัน อร่อยเนื้อไข่เยอะมากๆอ่ะเขาบอกว่าไข่อ่ะใส่มาเต็มฟองเลยนะเพื่อนๆแล้วก็มีอกไก่ด้วยโปรตีนเน้นๆเลยอ่ะไม่ทำได้ไหมกินแค่นี้ก็อร่อยละ
ใจเย็น
ใส่เอ้กคอร์นสลัดลงไปเลยครับใส่ลงไปทั่วๆเลยครับแล้วผมจะใส่ซอสพริกเพิ่มลงไปนะครับปิดท้ายด้วยมะนาวนิดนึงอันนี้ถ้าเพื่อนไม่มีไม่เป็นไรนะคือโค้กมีอยู่ในตู้เย็นไงแค่นี้เลยครับเพื่อนๆง่ายมากแล้วดูหน้าตาดิน่ากินมากเลยเนาะ
น่ากินมาก
มาชิมรสชาติครับไปครับคำโตๆ ไม่รู้ว่านาโช่จริงๆรสชาติยังไงนะแต่สูตรนี้โคตรอร่อยอ่ะมันกรอบมันนัวครบรสไปหมดเลยเพื่อนๆตัวเอ้กคอร์นสลัดมันทำให้รสชาตินัวเดี๋ยวให้ชิมดูว่าที่เขาบอกว่าอร่อยมันอร่อยจริงหรือเปล่าให้ลองชิม
อืมอร่อยมาก
มันเข้ากันนะมันกรอบมันนัวมันครบรสอ่ะอร่อยจริงเพื่อนๆ
อืม เอาเรื่อง
สูตรนี้เอาเรื่องไปลองทำตามได้เลยแล้วคือเพื่อนๆทำตามได้ง่ายๆเลยไงเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยจริงๆมันฝรั่งเนี่ยจะใช้เป็นของอะไรก็ได้นะครับแต่ที่เด็ดเลยคืออันนี้ครับเอ้กคอร์นสลัดสลัดไข่เต็มฟองโปรตีนเต็มครับไปลองเพื่อนๆ